สวัสดีครับลุงป้าน้าอาเพื่อนเพื่อนพี่ๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่านะครับวันนี้กาก้าพารวยก็มาพร้อมกับเหรียญห้าบาทนะครับซึ่งเป็นเหรียญห้าบาทรุ่นเก่านั่นเองนะครับทั้งสองรุ่นสองปีพศนี้นะครับก็ถือได้ว่ามีความสวยงามนะครับไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆนะครับลวดลายด้านหน้าหรือลวดลายด้านหลังนะครับ โดยรวม โดยรวมแล้วเหรียญทั้งสองรุ่นสองปีพศนี้ถือว่ามีความสวยงามและก็โดดเด่นไม่ว่าจะเป็นลวดลายนะครับไม่ว่าจะเป็น สวดทรงของ เหรียญนะครับมีความสวยงามนะครับไม่แพ้กันเลยนะครับแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับ วันนี้กาก้าพารวยก็เลยได้นำเหรียญสวยๆงามๆทั้งสองรุ่นสองปีพศนะครับซึ่ง กาก้าพารวยนี้นะครับก็ชอบเป็นการส่วนตัวนะครับชอบมากเลยนะครับว่าเหรียญรอเก้านะครับเหรียญรอเก้าทุกรุ่นทุกปีพศมีความโดดเด่นและสวยงามนะครับกาก้าก็เลยเก็บสะสมมา ได้ในระดับหนึ่งนะครับก็เยอะแยะมากมายนะครับก็เลยได้นำเอาเหรียญแต่ละรุ่นแต่ละปีพศนะครับเอามารีวิวนะครับ เพื่อให้ลุงป้าน้าอาพี่ๆน้องๆทุกๆท่านนะครับได้เป็นข้อมูลในการเก็บสะสมเหรียญนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับ เหรียญแรกนะครับ ไปเหรียญแรกก่อนนะครับเหรียญนี้เป็นเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปดนะครับเหรียญนี้ซึ่งมีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นนะครับโดดเด่นตรงไหนนะครับก็ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะครับที่สังเกตนะครับสังเกตด้านหน้านะครับเหรียญด้านหน้านะครับก็จะเห็น มีอยู่เส้นหนึ่งนะครับมีอยู่เส้นเส้นหนึ่งก็จะเป็นเส้นลวดลายของพระเกศานะครับ ก็ขอใช้คำศัพท์พื้นบ้านแล้วกันนะครับก็กาก้าพารวยก็เป็นเด็กบ้านนอกคอกนานะครับก็ขอใช้ศัพท์ พื้นบ้านแล้วกันนะครับเป็นพื้นบ้านแล้วกันนะครับก็เส้นผมนะครับ ก็เป็นเส้นผมนะครับก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นเส้น เส้นออกมานะครับก็จะเป็นเส้นนั่นแหละนะครับที่เป็นลวดลายนะครับอาจจะเป็นจากแม่แบบแม่พิมพ์ต่างๆนะครับตรงนี้นะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญสิบบาทนะครับไม่จำเป็นต้องเป็นเหรียญห้าสิบเหรียญสามร้อย สี่ร้อยนะครับที่ผิดปกตินะครับเหรียญห้าบาทก็มีผิดปกติได้เหมือนกันนะครับขึ้นอยู่กับว่าเรามีการ สังเกตมากน้อยขนาดไหนนะครับ นะครับตรงตรงนี้นะครับ อ่าตรงนี้ก็จะเห็นเป็นเส้นนะครับตรงนี้แหละนะครับที่กาก้าพารวยนะครับบอกว่าเหรียญตัวนี้มีราคานะครับมีราคามากขนาดไหนนะครับก็ขึ้นอยู่กับความชอบของแต่ละบุคคลนะครับกาก้าก็คงจะไม่กล้า เสนอเป็นราคาที่สูงอะไรมากนักนะครับก็ตามที่ กาก้าก็ พูดคุยตามที่มีข้อมูลมานะครับมีข้อมูลมาว่า รุ่นพี่ๆลุงป้าน้าอาที่เขารับซื้อกันนะครับที่ เหรียญต่างๆนะครับที่ผิดปกติว่าเขาซื้อกันอยู่ที่เท่าไหร่นะครับเหรียญนี้นะครับเหรียญนี้ก็มี เว็บไซต์ที่ประกาศรับซื้อกันแล้วนะครับเหรียญแบบนี้นะครับก็ยังมีเห็นอยู่นะครับมีเห็นอยู่นะครับที่มีประกาศรับซื้อกันค่อนข้างจะสูงนะครับ สองพัน สามพัน บาทนะครับตัวนี้นะครับเป็นเส้นตรงนี้นะครับน่าจะเป็นที่ปีพศด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะครับส่วนออีกปีพศหนึ่งก็จะ เป็นคนละแบบกันนะครับเป็นคนละแบบกันแต่ตรงนี้ก็จะมี ที่เกินออกมานั่นเองนะครับส่วนตรงนี้ก็จะเป็น แหว่งลงไปนะครับแหว่งลงไปแล้วก็มีเป็นคล้ายๆเนื้อเกินตรงนี้นะครับอาจจะไม่ใหญ่นะครับอาจจะไม่ใหญ่แต่ก็เล็กเล็กนิดเดียวนะครับที่เรามันต้องส่องดูนะครับต้องส่องดู ใช้กล้องส่องดูหรือว่าใส่ใช้แว่นขยายนะครับในการขยายดูนั่นเองนะครับเหรียญนี้ก็ราคาอยู่ที่ประมาณแปดร้อยบาทเท่านั้นเองนะครับที่ ป้าเขาซื้อมานะครับก็ ราคาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทตรงนี้เองนะครับนิดเดียวเองนะครับราคาแปดร้อยนะครับส่วน ด้านหลังนะครับด้านหลังก็จะเป็นเพียงแค่ ปั๊มขอบเบี้ยวนั่นเองขอบเบอร์นะครับขอบเบอร์อ่าก็กาก้าก็ไม่รู้เหมือนกันว่าตรงนี้มีราคาด้วยหรือเปล่านะครับเหรียญนี้มีราคาแปดร้อยบาทนะครับแต่ส่วนราคาการประเมินนะครับราคาการประเมินของเหรียญนี้นะครับปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบแปด นะครับปีสี่สิบแปดนั้นราคาการประเมินก็อยู่เพียงเหรียญละหกสิบบาทเท่านั้นเองนะครับแต่ส่วนเหรียญนี้นะครับก็ซื้อมาในราคาแปดร้อยบาทนะครับก็เลย มีอะไรที่แปลกๆสวยๆงามๆก็เลย ได้นำมา รีวิวนะครับเพื่อเป็นข้อมูลนะครับไม่ได้ มีเฉพาะเหรียญสิบบาทที่มีเนื้อเกินต่างๆนะครับเหรียญห้าบาทก็มีเช่นกันนะครับส่วนเหรียญนี้นะครับด้านหน้าก็ปกตินะครับก็จะมีความสวยงามไม่ว่าจะเป็นลวดลายต่างๆนะครับก็มีหลายๆท่านนะครับที่เป็นได้เหรียญที่เป็นเนื้อทรายนะครับเนื้อทรายมีความสวยงามนะครับเนื้อทรายนะครับส่วนข้อมูลด้านหลังนะครับข้อมูลด้านหลังก็จะเป็นของปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบห้า นะครับปีซึ่งปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้า นี้ก็ถือว่าการผลิตค่อนข้างจะ น้อยนะครับผลิตค่อนข้างจะน้อยแต่ราคาก็ยังถือว่าไม่ค่อยสูงเท่าใดนักนะครับราคา แปดสิบถึงหนึ่งร้อย บาทเท่านั้นเองนะครับก็ขึ้นอยู่กับ สภาพของเหรียญนะครับขึ้นอยู่กับสภาพของเหรียญนั่นเองนะครับสภาพเหรียญที่มีความโดดเด่นสวยงามและคงสภาพที่ดีนะครับคงสภาพที่ดี ตัวนี้ก็จะทำให้เหรียญมีราคา มากขึ้นนั่นเองนะครับแต่ถ้าส่วนเหรียญใดที่ผ่านการใช้งานที่หนักหนาสาหัสสภาพเหรียญไม่ได้อยู่แบบเป็นปกตินะครับก็ราคาก็จะตกลงไปนะครับอาจจะเทียบเท่าหน้าเหรียญเลยก็ได้นะครับขึ้นอยู่กับสวยงามนะครับลุงป้าน้าอานะ เหรียญที่มีสภาพที่สวยและก็สมบูรณ์นะครับก็จะเป็นเหรียญที่มีราคาสูงนั่นเองนะครับแต่ส่วนที่เหรียญที่มีความพิเศษนะครับก็จะทำให้เหรียญเหรียญนี้มีราคานะครับถึงแม้ว่าจะเล็กจะน้อยขึ้นอยู่กับความพอใจของคนซื้อและก็คนขายนะครับไม่มีราคาตายตัวนะครับขึ้นอยู่กับความพอใจของคนซื้อและคนขายนะครับนี่ก็คือเหรียญกระสาบนะครับการซื้อขายเหรียญกระสาบนะครับ เอาแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้กาก้าพารวยก็ขอ นำข้อมูลเอามาฝากลุงป้าน้าอานะครับคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายคุณพี่คุณน้องนะครับทุกๆท่านเพียงแค่นี้พบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ